ยทำไม่ได้ เห็นปะเส้นหูซ้ายข้างแก้มอะ เส้นเนี้ยทำไม่ได้ เนี่ยแหละ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรก ดูพื้นผิวของวัสดุดิ เห็นปะกระแสโลหะ เห็นปะ อืม ผมพยายามหาอยู่ หาแบบให้ได้สองชิ้นใช่ปะ เออ ให้ได้เพิ่มมาอีกสักชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ย มันมันไม่มีอะเนาะเพื่อนๆเนาะ อย่างว่ามันของมันหายาก คุณเห็น คุณเห็นรอยแตกไหมรอยฉีกของโลหะปะ เออ รอยฉีกของโลหะ เห็นปะ อันนี้เป็นความอิสระของชิ้นงานเพื่อนๆ เห็นปะ รอยฉีกของโลหะ ด้านขอบด้านในเห็นปะ อืม เห็นปะ รอยฉีกของโลหะ ชัดเจนเนาะ รอยฉีกของโลหะ ถ้าเกิดว่าใครมีอยู่นะเพื่อนๆ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกเนี่ยนะ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่นะ ผมบอกเลยนะ คุณโชคดีมากเลยอะ ของแท้ๆแบบนี้นะ อย่าไปปล่อยนะเพื่อนๆ ผมแนะนำเลยผมเป็นเพื่อนคุณ คุณต้องเชื่อผม เออ เนี่ยแหละของดีแหละเพื่อนๆ สุดยอดแหละ ถ้าเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกแท้ๆนะ เห็นปะพื้นผิวของ